สวัสดีครับผมเขยอีสานใต้ครับ สำหรับมื้อนี้ครับท่านผู้ชมครับผมก็มาตามต่อแนวทางของคุณแม่กบครับสำหรับเลขของแม่กบเนาะครับก็เข้ามาแล้วหกงวดครับ หกงวดเลยครับท่านผู้ชมครับ อ่างวดที่ผ่านมาเลขก็เข้าทั้งบนทั้งล่างครับที่แม่กบเพิ่นฝันว่าได้เก็บแบงค์ยี่สิบได้ครับ แล้วก็อายุของ อ่า แบงค์ยี่สิบน่ะคือแม่กบเห็นมีแต่แบงค์อ่ารัชกาลที่สิบครับแม่กบเพิ่นก็ตีให้คือ สองศูนย์แล้วก็หกเก้าครับคืออายุของในหลวงครับการเลขกับเขาทั้งบนทั้งล่างครับสำหรับมื้อนี้เฮามาฟังแนวทางของแม่กบนำกันเนาะครับเพราะว่าแม่กบเพิ่นก็ฝันแล้วครับ ผมก็มาหาแม่กบครับตอนนี้อยู่กับคุณแม่แล้วครับ แม่สวัสดีครับ
จ้า
ครับ เฮ็ดหยังอยู่แม่มื้อนี้
โอ้ยเลี้ยงหลานคือเก่าจ้ะ
อ๋อก็คือบ่ได้ไปไสเนาะ
บ่จ้า
ครับ ในงวดที่ผ่านมาก็ถือว่าแม่นเนาะแม่หกงวดนะ
จ้า
คักอีหลีเนาะแม่
จ้า
ครับ แล้วงวดนี้แม่ฝันแล้วเนาะ
ฝันแล้วจ้ะ
อืมครับครับเดี๋ยวแม่เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่ครับว่าฝันว่าจั่งใดครับแม่
โอ้ย ไป ย่างไปวันไหนดอกไปพ้อหมู่ก็เลยไป นั่งแล้วก็เห็นเขากินข้าวกินหยังก็เลยไปนั่งกินนำเขาจ้ะกินแล้วก็เลยไปว่าว่าให้กินนำแหน่เป็นหยังกินกับป่นปลาแห้งปลาคอปลาคอหัวตัดปลาแห้ง
อ๋อครับครับ
ก็เลยเอาข้าวเหนียวนั้นมาจ้ำกินจ้ำกินกินจนอิ่มล่ะ
ครับ
กินแล้วมัน หมู่เพิ่นเพิ่นก็ว่าอย่ากินเอาหลายหลายโว้ยแบ่งแบ่งกินแหน่ว่า
ครับ
โอ้ก็แบ่งกันกินล่ะแต่ว่าฉันนี่กินหลายกินจนอิ่ม
คิดหลายกว่าหมู่
<laughs> จ้ะ
ก็คือกินกินปลานี่เป็นปลา ปลาค่อตัดหัวบ่แม่ปลาแห้ง
จ้าปลาคอตัดหู
อืม แล้วจั่งใดอีกครับแม่
ก็แค่นั้นล่ะจ้ะ ฝันว่าได้กินนั่น
อ๋อ
ปลา
กินข้าวกินข้าวปลาค่อ
กินข้าวกับปลาคอปลาป่นปลาแห้งนะ
ครับที่เขาเอาไปตากเนาะ
จ้า
ครับ ความฝันนี่คือ แม่ฝันมื้อใดครับ
ฝันมื้อวันอาทิตย์จ้ะ วันอาทิตย์
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะ
จ้าจ้าจ้า
อืมครับครับ แล้วถ้าเราตีตัวเลขนี่เราตีได้ตัวใดแม่
คันเว้าแปลนำภาษาเขมรเพิ่นก็ว่ากินก็เก้าล่ะเนาะเก้า
ครับ
บัดนี้ปลาหัวตัดก็เป็นเก้าเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดคันเลขสองโตก็เก้าแปดแปดเก้าก็มีส่ำนั้นล่ะจ้ะ
อ๋อ
คันเข้าบ่เข้าก็อย่าฟ้าวเชื่อเด้อ
ครับ
บ่
ก็แนวทางเนาะแม่เนาะ
แนวทางใด
เป็นความฝัน
แนวความฝัน
ครับ แต่แต่ละงวดแม่ก็บอกจั่งซี้เนาะแต่เลขมามาตลอดเลย
จ้า จ้า
ครับแต่งวดนี้ก็บ่แน่
บ่แน่
ครับ
ก็
ถ้า มางวดนี้เนาะแม่ก็เป็นงวดที่ที่เจ็ด
จ้า จ้า
ที่เจ็ดแล้วก็แม่แม่กบก็ถือเลขมาเจ็ดเจ็ดงวดติดคือกันเนาะครับ
จ้า จ้า
ก็คือในช่วงระหว่างที่ผมมาเฮ็ดคลิปครับท่านผู้ชมเจ็ดงวดแล้วครับหกงวดแล้วครับอันนี้เป็นงวดที่เจ็ดครับ
จ้า จ้า
ก็คุณแม่เพิ่นก็ซื้อตามความฝันของแม่เนาะ
จ้า
ครับแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านใดที่มักความฝันนี่ครับก็เป็นแนวทางครับแล้วก็ซอยแม่กบตีตัวเลขนำแน่ครับ
จ้า ก็ซอยตีเอาเด้อท่านผู้ส่งผู้เบิ่งคลิปเบิ่งหยังนี่ล่ะ
ครับ
ก็ให้ไปตีเอาพิจารณาเบิ่งเด้อ
ก็ซอยกันตีเนาะแม่เนาะ
ซอยกันตีเอาล่ะแล้วแต่โศกไผโศกมัน
ครับ ครับเอ้แม่แม่กบแม่กบไปกินข้าวอยู่บ้านหลังใดครับแม่
บ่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 ฮู้บ้านดอกแต่ว่าหั้งไปอยู่เลาะในในสี่แยกสี่แยกนี่ล่ะเห็นคนหลายก็เลยไปแวะกินนำเขาจ้ะ
ครับแต่จำบ้านบ่ได้
บ่จ้ะจำบ่ได้ก็คือ
กินกินกับหมู่หมู่หมู่คนที่คนที่กินข้าวนำกันนี่รู้จักบ่แม่
หมู่ก็ว่าคนบ้านเก่าคือเก่าคนบ้านเก่าหมู่รุ่นเดียวกันนี่ล่ะจ้ะ
บ้านเก่าที่ว่าอยู่อำเภอพะยุบ่แม่
จ้ะหมู่หมู่แต่แต่เป็นสาวนำกันจ้ะ
อ๋อเพิ่น
เป็นหนุ่มเป็นสาวนำกัน
เพิ่นอายุเท่าใดแม่
ก็ส่ำกันกับฉันนี่ล่ะหกสิบเอ็ดจ้ะ
หกสิบเอ็ดเนาะ
จ้ะก็อย่าลืมได้หกสิบเอ็ดไปหาซื้อเอาลอตเตอรี่แน่เด้อ
อ๋อ อ๋อก็คือกันไว้แน่
<laughs> กันไว้แน่จ้ะ
เผื่อมันมาอายุที่ว่าแม่กินข้าวนำเขาเนาะ
จ้าจ้า ก็หกศูนย์มันก็ออกไปแล้ว
ครับ
ศูนย์หกน่ะมันออกแล้วยังอันนี้หกหนึ่งหนึ่งหกอายุหกสิบเอ็ดนี่มันบ่ทันออก
ครับหกหนึ่งหนึ่งหกเนาะแม่เนาะเพื่อกันไว้แน่ครับ
จ้า จ้า
บางบางครั้งอะอาจสิบ่ออกความฝันอาจสิมาโตอายุของคนกินก็ได้เนาะ
จ้า จ้า
ครับเพราะว่าความฝันแต่ละความฝันบางครั้งเราตีได้ก็ได้เลยเพราะว่ามันเป็นปริศนาเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
มันบ่คือกับอ่าเวลาเราฝันแล้วได้ตัวเลขเลยจั่งซี้นะ
จ้า
ครับก็ตีเอามันก็สิยากแด่เนาะ
จ้า
ครับแต่ละงวดที่แม่ตีให้ก็เลขก็เข้ามาตลอด
จ้า
อืมงวดนี้ก็คือสิ
ก็ คือมักมักอะ
ถ้าถ้าแม่
เก้าเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดคันฉันมักไหน
เก้าแปดศูนย์
เก้าศูนย์แปด
เก้าศูนย์แปด
จ้าก็เลขตัวเดียวล่ะ
ครับ แม่นถ้าตัดซื้อก็เป็นอาจอาจจะเป็นศูนย์แปดศูนย์เก้า
ศูนย์แปด จ้า
เก้าแปดแปดเก้า
จ้ามีแค่นั้นล่ะ
อืมครับก็อยู่นี่เนาะแม่เนาะ
<laughs> จ้าจ้าจ้า
แล้วก็อายุอายุของ
หกสิบเอ็ด
ครับทั้งทั้งสองคนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ที่กินข้าวนำกัน
จ้า
ครับก็สั้นๆเนาะแม่เนาะสำหรับงวดนี้ครับท่านผู้ชมครับก็ลองพิจารณาเบิ่งเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ครับผมก็ขอบคุณแม่กบหลายๆครับผม
จ้า
ครับ ที่มาแบ่งปันแนวทางความฝันให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังอีกครั้งหนึ่งครับเลขเลขอ่าบ่แน่ครับอาจสิมาก็ได้อาจสิบ่มาก็ได้ครับก็ลองพิจารณาเบิ่งครับ
จ้า
งวดของวันที่สิบหก
จ้า
มิถุนายนหกห้าครับ
จ้า
แม่มีเลขเพิ่มเติมอีกบ่หรือว่าจั่งใด
บ่ บ่บ่มีหรอกจ้ะ
อืมก็แค่หางเดียวเท่านั้นเนาะที่แม่ให้
จ้า เข้าบ่เข้าก็อย่าฟ้าวเชื่อเด้อเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อท่านผู้ชมเอ้ยก็เด้
ครับ
<laughs>
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งก่อนเนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ อืมก็บ่แน่งวดนี้เอาใหม่เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับ
แต่ว่าศูนย์แปดนี่อาจสิมาก็มาบ่รู้ล่ะ
ครับแต่ศูนย์ศูนย์ศูนย์แปดนี่ผมก็มักอยู่เดะแม่
แนวฝันจั่งซั้น จ้ะ
แต่งวดงวดนี้ก็หลายๆคนเพิ่นก็ว่าศูนย์น่าสิมา
จ้า จักสิศูนย์หยังก็บ่รู้ล่ะ
เพราะครับเพราะว่าศูนย์นี่มันมาตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
มาตลอดเลย
จ้า
อืม แต่เราบ่รู้ว่าศูนย์สิมาบนหรือว่ามาล่าง
จ้า
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะแม่เนาะ
จ้า
อืม แต่แม่กบมักก็คือศูนย์แปด
จ้า
ครับก็ประมาณนี้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ครับครับท่านผู้ชมครับอ่าผมเขยอีสานใต้ครับก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับถ้ามักตัวเลขที่แม่กบเพิ่นตีให้ก็ลองพิจารณาเบิ่งครับก็ลองแคปหน้าจอไว้ครับเพื่อเป็นแนวทางครับ ผมก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
จ้า
ค่ะท่านผู้ชมมาเบิ่งเลขฝันของแม่กบเนาะค่ะ แม่กบฝันว่าได้ไปบ้านแห่งหนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็ไปกิน ไปกินข้าวกับปลาแห้งเนาะค่ะปลาแห้งปลาคอแห้งหัวขาดเนาะค่ะ กินจนอิ่มกินหลายกว่าหมู่เนาะค่ะ แม่กบก็ตีเลขฝันให้หางเดียวเลยก็คือเก้าแปดศูนย์หรือว่าเก้าศูนย์แปดก็เป็นตัวเดียวกันแต่ว่าสลับตำแหน่งค่ะเก้าแปดศูนย์เก้าศูนย์แปดก็อย่าลืมตัดเลนสองโตวเนาะค่ะ ตัดใดก็คือเก้าแปดเก้าศูนย์แปดศูนย์ค่ะ แล้วก็อายุของคนฝัน คนที่ว่าได้ไปกินนำกันก็คืออายุเท่ากันเนาะค่ะ ก็คือหกสิบเอ็ดปี แนวทางความฝันของแม่กบ สิบหก มิถุนายน หกห้า เก้าศูนย์แปด เก้าแปดศูนย์ เก้าแปด เก้าศูนย์ แปดศูนย์ แล้วก็หกหนึ่ง ค่ะก็นำไปเสี่ยงโชคได้เนาะค่ะ แนวทางเพราะว่าแม่กบฝันแม่นมาหกงวดติดแล้วเนาะค่ะ ค่ะกะถ้าถูกงวดนี้ก็สิเป็นงวดที่เจ็ดเนาะค่ะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมั่นหมานค่ะ สวัสดีค่ะ